ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่ห้วยแถลง ก็มันย้ายออกไปแล้วไง
อ่า
ก็นึกว่าไม่รู้ว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใด โทรหากันอีกทีนึงโอ้ยจังหวะพอดีเลยอ่ะ ก็เลยนี่ก็เลยมาผูกพันกัน ผูกพันกันเยอะ
สนิทกว่าเดิม สนิทกว่าเดิมเลยที่นี่แน่นกว่าเดิมปึกเลย
ใช่ ใช่มัน มันมีความผูกพันกันมาก่อนแล้วไง
ครับ
ต่างคนต่างถามหากันไง
พี่เสน่ห์นามสกุลอะไรนะ
รัตนาพร รัตนาพรพอสำเภารอเรือนอนเนนกันละ
อาจารย์เสน่ห์อาจารย์เสน่ห์
ไปไป ไปไปเดี๋ยวไปทำไปไปดูเอ่อตาประทับอยู่ <laughs> ก็
เอาไว้โอกาสหน้า
ตาประทับอยู่ โอกาสหน้า เข้ามาโคราชชุด เดี๋ยวจะ วันนี้แปลกนะเมื่อวานที่จริงนัดกันตั้งแต่เมื่อวาน เนี่ย พอปุ๊บจะเที่ยงท่านบอกว่าพี่ติดเป็นประธานงานศพเขาก็เลยเลื่อนมา
มันเป็นประธานงานศพเผาศพเขา
ครับ
เอ้ย
เมื่อวาน
พอเลื่อนมาวันนี้ก็เจอ
พี่เนี่ย
หกสิบหกสิบเจ็ด
เลย
โอ้คนคนกึ่งพุทธกาล
มีคนมีโชคมีบุญจะได้เจอกัน
คนกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย
โอ้ยคนกึ่งติดกึ่งพุทธกาลรุ่นเดียวกับพยับคนกึ่งพุทธกาล
อายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้ครับ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
เมื่อวานนี่เห็นว่าเออ พี่ลำไยโทรหาเออพอดีแหละพี่ท่านพี่เลื่อนนัดเนี่ยจะก็เลยรอพวกท่านไปกินข้าวเที่ยง แต่ท่านอ๋อ ห้าโมงเลยยังไม่มา <laughs> อยู่จอบๆอยู่เออเอาหมดคิดนะ ที่แรกเออจะกำลังจะเข้ามาเนี่ยตอนเที่ยง พี่ลำไยบอกว่าเอาจะไปกินข้าวเที่ยงด้วยเอานึกว่ากลับกรุงเทพแล้ว <laughs> ตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> มาพอดีโอ้ย
โชคดีครับ
มันมันถูก ประจวบเหมาะเหรอ
มันมีโชคจะได้เจอกัน
เออโชคจะได้เจอกัน
สวดสวดชินบัญชรก็อย่างเงี้ยจะเจอกันจะเจอจะได้พระสมเด็จ
ใช่ใช่ผม พยายามหูเบาไว้พยายามหูเบาไว้
แล้วจะได้เห็นกัน ครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสวดได้นะ
ครับสวดชินบัญชรไม่ใช่ของง่ายนะแต่ว่าพอสวดได้แล้วง่ายเร็ว
นี่นี่ผมนี่ผมเคยด่าสมเด็จนะ
ร้อยแปดจบนะครับ
ดูผมได้พระสมเด็จจากอาจารย์อาจารย์สุเทพมาองค์หนึ่ง
เออ
ไอ้ที่ไอ้บางขุนพรหม
อ่า
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ไอ้ช่วงโควิดเนี่ยผมต้องการใช้เงินสี่หมื่นบาท
อ่า
ต้องการใช้เงินสี่หมื่นบาทจะแท้ได้ทำว่าวันนี้เสร็จร้อยปุ๊บก็มีเจ้าของบอกเจ้าของคงเลี้ยงเลี้ยงปลาสวยงามที่
นี่นะครับ
อ่า
ดำเนินสะดวก
เราอยู่กับช่างเอสวันนี้ครับ
ไอ้ที่ราชบุรีโพธาราม
อ่า
เฮ้ยเทพ เอฟ ซี นะ
อ่า
เอาผมอยากได้พระองค์นี้สมเด็จองค์นี้ เท่าไหร่วะ